ศรัทธาวาจาสิทธิ์ หลวงพ่อจาด วัดบางกระเบา อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจาดหรือ พระครูสิทธิสารคุณ ชื่อเดิม จาด วงกำพุทธ เกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2415 ตรงกับวันอังคารเดือน 4 ปีวอกแรม 6 ค่ำ ที่บ้านดงน้อย อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา บิดาชื่อนายปอ บางตำราชื่อนายเปาะ วงกำพุทธ ส่วนมารดานั้นไม่ทราบชื่อ เนื่องจากถึงแก่กรรมตั้งแต่ท่านยังเยาว์ ต่อมาบิดาได้ยกท่านให้เป็นบุตรบุญธรรม ของนายถิน และนางหลินศรีชัง คหบดีชาวบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งทั้งสองท่านได้ให้ความรักและความเมตตาแก่ท่านมาก เพราะไม่มีลูกเป็นของตนเอง ประวัติในวัยเยาว์ของท่านไม่ได้บันทึกไว้ แต่เมื่อท่านอายุครบ 20 ปี บิดาบุญธรรมของท่านได้นำท่านไปฝากกับพระอาจารย์ที่วัดบ้านสร้าง เพื่อเรียนการขานนาค การอยู่กับพระภิกษุรูปอื่น และการปรนนิบัติอาจารย์ เมื่อฝึกอบรมได้เป็นเวลาพอสมควรแล้ว ก็ถือเอาวันที่ 13 เมษายน 2436 ทำพิธีอุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดบ้านสร้าง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีท่านพระครูปราจีนบุรี แห่งวัดหลวงปรีชากุล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อ้วน วัดบ้านสร้าง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์หลี วัดบางคาง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ก็ได้เดินทางไปโปรดบิดาคือในปอ ที่วัดเกาะแก้วเวรุวัน ตำบลดงน้อย อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา และได้จำพรรษาที่วัดนี้ ขณะที่ท่านจำพรรษาที่วัดเวรุวันนั้น ท่านได้มีโอกาสศึกษาวิชาจากพระอาจารย์จันทร์ บางตำราชื่อว่า พระอาจารย์จีน ซึ่งเป็นพระเถระที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น และยังมีผู้สอนภาคปฏิบัติ พระภิกษุจาด จึงได้ฝึกกรรมฐานจนแก่กล้า ครั้นพรรษาที่สองจึงได้ติดตามพระอาจารย์อ้วน ไปศึกษาพระปริยัติธรรม กับพระอาจารย์อยู่ วัดไกรศรี บางกะปิ กรุงเทพมหานคร และเมื่อพรรษาที่สี่ ท่านจึงได้กลับมาจำพรรษาที่วัดบางกระเบา หลังจากนั้นท่านได้ออกธุดงค์อยู่ในป่าเป็นเวลาหลายปี ได้พบพระภิกษุมากมายอาทิ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อแช่ม วัดตากล้อง จังหวัดนครปฐม พระภิกษุจาดได้ศึกษาวิชาหลายแขนงเช่น คาถาการปล่อยคุณไสย เมตตามหานิยม และอยู่ยงคงกระพัน เมื่อพระภิกษุจาดอายุประมาณ 40 ปี ท่านได้เดินทางกลับไปจำพรรษาที่วัดบางกระเบา อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจาดเป็นพระที่เก่งทางด้านคาถาอาคม ทั้งวิชาบังไพรล่องหนหายตัว และวิชามหาอุดอยู่ยงคงกระพัน แต่จะไม่แสดงตนว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ โดยท่านจะใช้วิชาดังกล่าว ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้น ยุคสมัยนั้นประเทศไทยตกอยู่ในภาวะสงครามมหาเอเชียบุรพา วัตถุมงคลของหลวงพ่อจาดได้มีการจัดสร้างกันหลายครั้ง แต่ครั้งที่ยิ่งใหญ่และสร้างกันเป็นจำนวนมากนั้น เห็นจะได้แก่ เมื่อคราวเกิดสงครามมหาเอเชียบุรพา ปี 2483 ซึ่งพระคณาจารย์ผู้ทรงคุณวิทยาคมต่างๆทั่วประเทศ ก็ได้จัดสร้างวัตถุมงคล แจกเหล่าทหารกันในปีนี้เป็นจำนวนมาก หลวงพ่อจาดก็ได้รับอาราธนาจากจอมพลป.พิบูลสงคราม ให้ไปปลุกเสกเครื่องรางของขลัง เพื่อแจกจ่ายให้กับทหารตำรวจ และประชาชนจังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจาดสร้างเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์ ด้านหลังเป็นพระมหาอุด นั่งอยู่กลางดอกบัว มีทั้งเนื้อเงินลงยา และเนื้อทองแดง เกียรติคุณแห่งเหรียญหลวงพ่อจาดได้มาประจักษ์ขึ้นเมื่อ มีเครื่องบินฝรั่งเศสมาทิ้งระเบิด ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเกิดปาฏิหาริย์เลื่องลือไปทั่ว จนได้รับสมญานามว่าเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออก หลวงพ่อจาดก็ได้รับนิมนต์ให้ไปปลุกเสกของขลังมากมาย แต่ที่สำคัญคือแหวนมงคลเก้าที่ทำขึ้นเพื่อแจกจ่ายแก่ทหารที่ออกรบ จนเกิดเหตุอัศจรรย์เป็นที่น่าเกรงขามต่อศัตรู คือ ทหารไทยอยู่ยงคงกระพันชาตรี จนทำให้ทหารต่างชาติ ตั้งชื่อเรียกขานทหารไทยว่าทหารผี หลวงพ่อจาดดำรงสมณเพศ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่พระภิกษุทั่วไป และเป็นที่เคารพนับถือของพระเถระผู้ใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมเด็จพระสังฆราชแพร คุณความดีของท่านเป็นที่ทราบไปถึงทางการ จึงได้รับสมณศักดิ์ตามลำดับดังนี้ ปีพ.ศ.
2447 ได้รับสมณศักดิ์ที่พระครูจาด ปี 2457 เป็นเจ้าคณะแขวงอำเภอบ้านสร้าง ปีพ.ศ. 2461 เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพ.ศ. 2470 รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูสิทธิสารณคุณระดับชั้นโท หลวงพ่อจาดมรณภาพเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน บางตำราว่า 10 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2499 สิริอายุรวม 85 ปี หลวงพ่อจาด ท่านศึกษาวิทยาคมเบื้องต้นกับหลวงพ่อจีน เจ้าอาวาสวัดเกาะแก้วเวฬุวัน จากนั้นจึงออกเดินธุดงค์เพื่อเจริญกรรมฐาน และศึกษาวิทยาคมเพิ่มเติม ในครั้งนั้น ท่านได้เรียนวิชากับหลวงพ่อในดงพระเถระนิรนาม ซึ่งสอนวิชาการปล่อยไสยเวท การป้องกันไสยศาสตร์ เมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งในระหว่างการธุดงค์ หลวงพ่อเหลือ วัดสาวชะโงก จังหวัดฉะเชิงเทรานึกสนุกอยากลองวิชากับท่าน จึงเสกใบไม้ในกำมือให้กลายเป็นตัวต่อตัวแตน ส่วนท่านก็นำผ้ามาบิด แล้วเสกเป็นกระต่ายวิ่งเข้าป่าไป เมื่อท่านมาจำพรรษาที่วัดบางกระเบา ยังได้เรียนวิทยาคมวิชาบังไพร วิชาล่องหนหายตัว และวิชามหาอุดคงกระพันชาตรี กับหลวงปู่ทอง อดีตเจ้าอาวาสวัดบางกระเบาด้วย